ณหภูมิคือคุณสมบัติทางกายภาพของสสารที่แสดงปริมาณทางความร้อนและความเย็น หรือระดับความร้อนหรือความเย็นของวัตถุ เมื่อเราพูดถึงบางสิ่งที่รู้สึกร้อน เช่น น้ำแกงจืดที่เราดื่มเมื่อไม่สบาย หรือเย็น เช่น หิมะโดยเฉพาะถ้าคุณไม่สวมถุงมือ เมื่อเรากำลังพูดถึงระดับความร้อน ซึ่งหมายถึงเป็นการรวมตัวกันของพลังงานที่มีอยู่ในสสารซึ่งเป็นที่มาของการเกิดขึ้นของความร้อน และเกิดการไหลของพลังงานเมื่อร่างกายสัมผัสกับวัตถุอีกสิ่งหนึ่งที่เย็นกว่า
ความร้อนหมายถึงพลังงานที่ถ่ายเทจากสสารหรือระบบหนึ่งไปยังสสารหรือระบบอื่น โดยอาศัยความแตกต่างของอุณหภูมิ ในทางอุณหพลศาสตร์ จะใช้ปริมาณ ที ดี เอส ในการวัดปริมาณความร้อน ซึ่งมีความหมายอุณหภูมิสัมบูรณ์ของวัตถุคูณกับอัตราการเพิ่มของเอนโทรปีในระบบเมื่อวัดที่พื้นผิวของวัตถุ ความร้อนสามารถไหลผ่านจากวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงไปยังวัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า หากต้องการให้ความร้อนถ่ายเทไปยังอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิเท่ากัน หรือสูงกว่า จะทำได้ก็ต่อเมื่อใช้ปั๊มความร้อนเท่านั้น การสร้างแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงสามารถทำได้จากปฏิกิริยาเคมี เช่นการเผาไหม้ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ เช่น ฟิวชันในดวงอาทิตย์ การเคลื่อนที่ของอนุภาคแม่เหล็กไฟฟ้า เช่น เตาไฟฟ้า หรือการเคลื่อนที่ทางกล เช่น การเสียดสี โดยที่อุณหภูมิเป็นหน่วยวัดปริมาณของพลังงานภายใน หรือเอนทาลปี ซึ่งเป็นพื้นฐานที่ส่งผลอัตราการถ่ายเทความร้อนของวัตถุนั้นๆ สารทำงาน หรือสารตัวกลาง หมายถึงสารที่มีสภาพของเหลวหรือก๊าซ ซึ่งสามารถเก็บสะสมพลังงานไว้ในตัวและจ่ายพลังงานออกมาได้ หรือทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเปลี่ยนรูปของพลังงานจากพลังงานรูปหนึ่งไปเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งได้ หรือสารตัวกลางอาจจะถูกอัดให้มีปริมาณเล็กลงหรือขยายตัวให้มีปริมาณ สารบริสุทธิ์คือ สารเนื้อเดียวที่มีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวคงที่ เช่น น้ำมีจุดเดือด หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส ขณะน้ำเดือดวัดอุณหภูมิได้ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส สารบริสุทธิ์จำแนกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง ธาตุ คือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยอะตอมชนิดเดียวไม่สามารถแยกออกเป็นสารอื่นโดยวิธีทางเคมี หน่วยย่อยของธาตุคืออะตอม เช่น ออกซิเจน เหล็ก ทองแดง อลูมิเนียม ทอง เป็นต้น สอง สารประกอบ คือสารบริสุทธิ์ที่ประกอบด้วยหน่วยย่อยๆ ที่ยังคงแสดงสมบัติของสารที่เรียกว่าโมเลกุล หรือประกอบด้วยอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปรวมตัวกันทางเคมีด้วยอัตราส่วนของมวล หรือปริมาตรที่คงที่ สามารถแยกสารประกอบออกเป็นธาตุที่เป็นองค์ประกอบ หรือสารประกอบอื่นได้โดยวิธีการทางเคมี เช่น น้ำ ประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจนและธาตุออกซิเจน ภาวะหมายถึง สภาพของระบบที่ถูกกำหนดโดยชุดของสมบัติของระบบ เช่น อุณหภูมิ ความดัน เป็นต้น สภาวะและสภาวะสมดุล สภาวะสมดุล หมายถึงสภาวะที่ไม่มีแรงผลักดันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในระบบ จึงทำให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นภายในระบบ สมบัติที่ขึ้นอยู่กับมวลของระบบ คือสมบัติใดๆของวัตถุหรือระบบที่แปรผันหรือขึ้นอยู่กับขนาดหรือขอบเขตของระบบ เช่น มวล ปริมาณ พลังงานรวม เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมย่อมมีค่ามวลไม่เท่ากับน้ำหนักสองกิโลกรัม สถานะเป็นกลุ่มของสภาพระบบทางกายภาพที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซึ่งมีความสัมพันธ์กับโครงสร้างทางเคมีและคุณสมบัติทางฟิสิกส์ เช่น ความหนาแน่น โครงสร้างผลึก ดัชนีหักหักเหของแสง และอื่นๆ สถานะที่คุ้นเคยกันมากได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส กระบวนการ หมายถึงแนวทางการดำเนินงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างมีขั้นตอน ซึ่งวางไว้อย่างเป็นลำดับตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วเสร็จตามจุดประสงค์ที่กำหนดไว้ ขั้นตอนดังกล่าวช่วยให้การดำเนินงานมีประสิทธิภาพ นำไปสู่ความสำเร็จตามจุดประสงค์และเป้าหมายได้ โดยใช้เวลาและทรัพยากรน้อยที่สุด หมายถึงการดำเนินงานเป็นขั้นตอนนำไปสู่ผลที่ต้องการ ในการใช้หลักสูตรฉบับปรับปรุง วัฏจักรการหมุนเวียนของแร่ธาตุเป็นวัฏจักรของสิ่งแวดล้อมที่สัมพันธ์กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ช่วงเวลาของสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและดำเนินต่อไป หมุนเวียนจากจุดเริ่มไปยังจุดจบต่อไปเรื่อยๆ ความหมายของระบบ ระบบคือ กระบวนการต่างๆ ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกัน และมีความสัมพันธ์กันระหว่างกระบวนการเหล่านั้น และเชื่อมต่อกันเพื่อทำงานใดงานหนึ่งให้บรรลุถึงเป้าหมายที่วางไว้ ระบบ คือ กลุ่มขององค์ประกอบต่างๆ ที่ทำงานร่วมกันเพื่อจุดประสงค์อันเดียวกัน คุณสมบัติจำเพาะ หนึ่ง อุณหภูมิที่เหมาะสม กำหนดตามความต้องการของกระบวนการผลิต หรือหากไม่มีความสำคัญทางด้านการผลิต สอง ความชื้นสัมผัสที่เหมาะสมขึ้นกับลักษณะงาน กระบวนการผลิต หรือชนิดผลิตภัณฑ์ ในบางกรณีหากความชื้นสูงไป อาจทำให้ชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์เกิดสนิมได้ หรือผลิตภัณฑ์บางชนิดที่สามารถดูดความชื้นได้ง่าย ซึ่งส่งผลให้ผลิตภัณฑ์มีคุณสมบัติหรือคุณภาพเปลี่ยนไป ในทางตรงข้าม หากความชื้นสัมผัสต่างไปจะเกิดประจุไฟฟ้าที่วัสดุหรือชิ้นส่วนทำให้เกิดปัญหาอนุภาคดูดติดกันได้ หากไม่มีข้อกำหนด โดยทั่วไปกำหนดให้มีความชื้นประมาณ ห้าสิบบวกลบสิบเปอร์เซ็นต์ ความดัน ควรรักษาความดันในห้องสะอาดให้เป็นบวกเสมอ มีทางเข้าออกที่ปิดมิดชิด และมีพัดลมเป่า เพื่อดันลมออกไปป้องกันมิให้อนุภาคเข้ามาปนเปื้อนในห้อง ทั้งนี้ห้องที่มีระดับความสะอาดต่างกัน ให้มีความดันต่างต่างกันอย่างน้อย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นิ้ว สี่ แสงสว่าง หากไม่มีการกำหนดพิเศษให้ใช้แสงสว่าง ห้า ระดับเสียง ตามข้อกำหนดของการใช้งาน